ยินดีต้อนรับครับผม Godtowa Q and A ครับผม หลายคำถามนะครับ หลายข้อสงสัยนะครับผม คลิปนี้มีคำตอบครับผม อ่าหนึ่งก็ต้องมาตรวจเช็คจริงๆก่อนว่ามันมีปัญหาที่ยางซันรูฟมันรั่วจริงหรือเปล่านะครับผมก็คือโดยการฉีดน้ำนะครับ แล้วก็ดูว่าน้ำที่มันหยดเนี่ยมันหยดเข้ามาในตัวรถเยอะไหม ถ้ามันหยดเข้ามาในตัวรถเยอะเนี่ยก็แปลว่ายางซันรูฟมันไม่ได้กันน้ำนะครับ ไม่ได้กันน้ำเข้านะครับ แต่กันน้ำออกหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะอ่ะก็ตัวนี้ก็ต้องระวังให้ดี เพราะว่าช่วงฝนตกหนักๆเนี่ยรับรองเข้าแล้วเนี่ยมันลำบากตรงอะไรรู้ไหมครับ ตรงที่ว่ามันจะขึ้นราตรงฝ้าอะไรเงี้ยมันจะมีกลิ่นเหม็นอับอะไรเงี้ยแล้วก็ลามไปที่ระบบไฟด้วย ตัวนี้ต้องระวังนะครับ ซึ่งตอนนี้มันจะเป็นปัญหาหนักๆมาเรื่อยๆ ทุกปี เพราะว่าลูกค้าไม่รู้ยังไงใครที่มีเพื่อนเป็น Alphard Vellfire นะครับ หรือใครที่กำลังใช้ Alphard Vellfire กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมหรือกดหัวใจอะไรก็แล้วแต่ทุกกดเลยนะครับ ปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของตัวรูระบายน้ำนะครับ ที่อาจจะสกปรกนะครับ มีดินหรือมีอะไรไปอุดนะครับทำให้น้ำไม่สามารถระบายออกมาได้นะครับ ก็มีเป็นสาเหตุเหมือนกันนะครับ ซึ่งทางสำนักแต่ง Godtowa ของเรานะครับ มีบริการนะครับในเรื่องของการเป่าลมเพื่อทำความสะอาดนะครับ ดินหรือสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ ในรูระบายน้ำนะครับผมให้สะอาด